สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อดีๆจากธนาคารกรุงเทพ ที่มีวงเงินให้ยืมสูงสุดถึง 150,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้น ไม่ต้องค้ำประกันกับสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยสินเชื่ออเนกประสงค์เป็นสินเชื่อบุคคลจากธนาคารกรุงเทพเป็นตัวช่วยในยามวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินโดยสินเชื่อบัวหลวงสุขใจเป็นเงินกู้ที่จะมาเติมเต็มช่วยเหลือผู้ที่ต้องการปรับสภาพคล่องด้วยเงื่อนไขที่น่าสนใจคือยืมเงิน 15,000 บาทเลือกผ่อนชำระเงินคืน 60 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 500 บาทยืมเงิน 50,000 บาทเลือกผ่อนชำระคืน 60 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 1,400 บาทและยืมเงิน 150,000 บาทผ่อนชำระเงินคืน 60 เดือนผ่อนสบายเพียงเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นโดยวงเงินอนุมัติเบิกรับเต็มจำนวนเข้าบัญชีทันใจให้วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ประจำต่อเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทจนถึงสูงสุด 1 ล้านบาทอนุมัติและรับเงินก้อนเข้าบัญชีเงินเดือนทันทีชำระคืนสบายๆสูงสุดถึง 60 เดือนผ่อนสบายแบบลดต้นลดดอกสูงสุดถึง 60 เดือนเลือกระยะเวลาผ่อนชำระเองได้และชำระคืนด้วยยอดเงินที่เท่ากันทุกเดือนสมัครง่ายไม่ยุ่งยากคล่องตัวมากขึ้นโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันโดยค่าธรรมเนียมในการสมัครสินเชื่อบัวหลวงสุขใจจะฟรีค่าธรรมเนียมในการดำเนินการค่าอากรสแตมป์ 0.05% ของวงเงินกู้ค่าธรรมเนียมการชำระคืนก่อนกำหนดปีแรก 2% ของเงินต้นคงเหลือค่าธรรมเนียมการขอใบแจ้งยอดบัญชีสินเชื่อย้อนหลัง 3 เดือน 200 บาทต่อฉบับสำหรับเอกสารในการขอสินเชื่อได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนต้นฉบับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือนบัญชีธนาคารที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือนต่อเนื่องกันสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกที่เงินเดือนเข้าเพื่อโอนเงินสินเชื่อบัวหลวงสุขใจเข้าบัญชีสำหรับช่องทางชำระเงินนั้นชำระโดยหักบัญชีอัตโนมัติจากเงินฝากสะสมทรัพย์หรือบัญชีเงินเดือนที่มีกับธนาคารกรุงเทพและชำระเพิ่มเติมด้วยเงินสดหรือเช็คณเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนั้นวงเงินกู้ไม่เกิน 30,000 บาทจะคิดอัตราดอกเบี้ย 23% วงเงินกู้ตั้งแต่ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 11% วงเงินกู้ 101,000 บาทถึง 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 20% วงเงินกู้ 201,000 บาทถึง 300,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 18% วงเงินกู้ 301,000 บาทถึง 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 16% สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถขอสินเชื่อได้นั้น ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุระหว่าง 20 ปี ถึง 59 ปี เป็นพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพและทำงานกับกิจการนายจ้างที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการ มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป และมีประสบการณ์ทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี โดยสามารถสอบถามรายชื่อกิจการนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการได้ที่สาขาของธนาคารกรุงเทพ หรือสอบถามได้ที่บัวหลวงโฟน เบอร์โทรศัพท์ 1333 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ